คอนนิชิวะ เซี่ยเซี่ย เจ้า สวัสดีแม่อบองโบนกรุบกรุบคะเนียสบายดี สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ วันนี้ทางเราจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ก็จะมีการแสดงที่เลิศเลอ perfect นะคะ จากทีมงานสาวสวยจากบ้านคลองน้อยของเราเองนะคะ เป็นลูกหลานที่เกิดจากภูมิปัญญาจริง ๆ ค่ะ เป็นภูมิปัญญาที่สั่งสมมาตั้งแต่นานที่เผื่อที่จะได้ ลูกหลานแบบนี้มานะคะ ก่อนอื่น ตุ้ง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  ท่านวีรการท่านแขกผู้มีเกียรติโปรดทราบ ก่อนที่รับชมการแสดงชุดนี้ ขอให้ท่านปิดเครื่องมือสื่อสารให้เรียบร้อย หากท่านผู้ใดไม่ปิดนะคะ ขอให้หู ตึง และท่านผู้ใดที่นะคะ ยังคุยกันในระหว่างที่ทำการแสดงและไม่มีเสียงหัวเราะนะคะ ขอให้ท่านไม่ถูกหวยค่ะ ขอเชิญรับชมการแสดงชุดนี้ได้แล้วค่ะ
มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ เอาตั้งไว้ เพื่อบูชา ยอก่อนเนื้อเกษา ยอก่อน ขึ้นวันทา ขอบูชาพระรัตนตรัย ด้วยวาระ มิ่งมงคล เฉลิมพระชน มาพรรษา แก้วรัตนา แห่งพ้อง ชน ขอพระองค์ ทรงเกษมศรี องค์ผู้มี ศรีสยาม ทรงพระ นา
นี่มีตัวช่วยด้วย
ม ภูมิพ
สองสาวค่ะจากภูมิปัญญาบ้านคลองน้อยค่ะ เช็ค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  นี่คือภูมิปัญญานะคะจริงๆคือ ขอเสียงปรบมือค่ะ ยวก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  ฝั่งซ้ายมือนะคะคนนี้นะคะขึ้นต้นมะพร้าวโดยที่ไม่ต้องใช้เชือกเลยนะคะ ฝั่งขวานะคะทอดเนื้อหมูแข่งกับปลาเสือค่ะ เฮ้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  หุ่นนางรำเราเท่ากันทุกคนค่ะคัดสรรมาอย่างดี ฝั่งขวาเป็นเมียปลาเสือค่ะ ไฟดูดค่ะ ไฟดูดค่ะไฟดูด นางรำเราสวยเหมือนกันใช่ไหมคะ ให้ปรบมือขอให้เงินล้านค่ะขอให้ได้เงินล้านค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณนะจ๊ะแนะนำลูกหลานด้วย
มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าที่คิดเที่ยวขาดไทยไปเมื่อเดือนเก้าช่างสุดสกาวกลับมา ทำไม จะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าหมดอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารเสียนี่ก็ไรเอาเปิดเผยทำเป็น นเศร้าให้เราเอาใจ น้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า
ยามราตรีมีจันทร์นั่งเคียงคู่ ยามเช้าตรู่สุริยามาทาบแสง
โอ้กูสั่งอีห่านี่เนาะ
แดดยามบ่ายส่องกระจายให้มีแฮง ยามมื้อแลงมีเจ้าบ่เหงาเลย อายาม ดอกบัวงามงามใจอยากได้อะ อยากได้อยากได้อยากได้
อยากได้กระเด็ดเอาจะดอกกระเด็ดเอา มาทำไมให้อายบ้านนาเล่านวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา ดีนะไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเกี่ยวขาดไทยไปเมื่อเดือนเก้าช่างสุขสกาวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าหมดอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉัน จำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารเส้นนี้กะไรเอาโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า
ขอบคุณค่ะ